มาดูเรื่องของการเมืองกันสักนิดหนึ่งดีไหม เพราะว่าเดี๋ยวเขาบอกว่า 24 มีนาคมใช่ไหมจะเริ่มศึกซักฟอกแล้ว
ครับ
คือที่รัฐสภาวันนี้นะคะฝ่ายค้านได้มีการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ แล้วก็ยื่นเนี่ยคนเดียวเลย คือนายกแพทองธาร บอกว่าไม่มีคุณสมบัติความเป็นผู้นำปล่อยให้นายทักษิณที่เป็นพ่อครอบงำชักใยเหมือนเป็นนายกหุ่นเชิด ภาพนี้ที่รัฐสภาทางด้านคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคประชาชน พร้อมกับแกนนำพรรคร่วมฝ่ายค้าน ยื่นญัตติอภิปรายทั่วไปค่ะ เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 ต่อนายวันมูฮัมหมัดนอมทา ประธานสภาผู้แทนราษฎร โดยขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีคนเดียวค่ะเห็นว่านางสาวแพทองธารเป็นผู้มีพฤติการอันไม่อาจไว้วางใจให้บริหารราชการแผ่นดินในฐานะนายกรัฐมนตรีได้อีกต่อไป เนื่องจากไม่มีคุณสมบัติไม่มีความเหมาะสม ขาดภาวะผู้นำขาดวุฒิภาวะ ขาดความรู้ความสามารถ จงใจลอยตัวอยู่เหนือปัญหาและไม่มีความรับผิดชอบต่อตำแหน่งหน้าที่ เพียงเพราะเห็นแก่ประโยชน์ของตนเอง บิดา ครอบครัว และพวกพ้องเป็นตัวตั้ง ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต ไม่ดำเนินการตามนโยบายที่ให้สัญญากับประชาชน บริหารบ้านเมืองผิดพลาดล้มเหลวอย่างร้ายแรง ปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันทั้งยังทุจริตเชิงนโยบาย บริหารบ้านเมืองเพื่อเอื้อผลประโยชน์แก่พวกพ้องและกลุ่มทุน แต่งตั้งบุคคลที่ขาดความรู้ความสามารถไปเป็นรัฐมนตรีหรือตำแหน่งสำคัญอื่น นอกจากนี้ยังสมัครใจยินยอมให้นายทักษิณชินวัตรผู้เป็นบิดา ชี้นำชักใยให้กระทำการหรืองดเว้นกระทำการ อันเป็นเรื่องสำคัญของชาติบ้านเมือง ประพฤติตนเป็นเสมือนนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิด โดยมีบิดาเป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริง
ทางคุณณัฐพงศ์ก็พูดด้วยนะครับว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยลงรายชื่อ 166 คนยืนยันว่า
ยื่นเรื่องต่อประธานรัฐสภา
ตั้งใจ อภิปรายนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ตามรัฐธรรมนูญมาตรา
คือล็อกเป้าไปที่นายกคนเดียวเลย
206 นะที่เราจะเข้าใจกันเพื่อ
เพราะว่าสิ่งที่อยากจะให้ประชาชนได้เห็นปัญหาของรัฐบาลชุดนี้
ยื่นร้องในเรื่องของให้มีการตรวจสอบนะครับปปช
เชื่อมั่นว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านเตรียมเนื้อหาเป็นอย่างดีเดี๋ยวรอดูได้เลยครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องการยื่นญัตติ อภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา
ถ้าดูที่เนื้อหาในญัตติเนี่ยค่อนข้างครอบคลุมในหลายประเด็น
151 ของรัฐธรรมนูญของรัฐ ในส่วนของการยื่นนะครับคำร้องนะครับต่อปปชนะครับที่เรามีการยื่นกัน
สะท้อนปัญหาทุกอย่างของรัฐบาล พอถามถึงเรื่องการเอ่ยชื่อของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันเป็นบุคคลภายนอกแล้วอะ
นะครับตอนนี้ พรรคฝ่ายค้าน นะครับมีการ
ค่ะ
รวมรายชื่อได้ทั้งหมด
มันผิดข้อบังคับหรือเปล่าจะไปพูดถึงไปพาดพิงถึงคนอื่นแบบนี้นะครับ
165 รายชื่อนะครับประกอบไปด้วยพรรคประชาชน
ทางสสเท้งณัฐพงษ์เองก็บอกว่า
113พรรคบุญธรรม 1นะครับแล้วก็สมาชิกวุฒิสภา 1นะครับ
ในตัวญัตติเขียนเอาไว้ชัดเจนเชื่อว่าไม่ขัดข้อบังคับครับเพราะนี่เป็นปัญหาสำคัญของประเทศในปัจจุบัน
ในเนื้อหานะครับของคำร้องตามมาตรา 236นะครับวันนี้ที่ได้ยื่นคำร้องประกอบไปด้วยหลักฐานที่เราแนบมาด้วยทั้งหมดนะครับ 18 รายการนะครับผม
เชื่อว่าเนื้อหาที่เตรียมมาเนี่ยเข้มข้น แล้วก็พุ่งเป้าไปที่รัฐมนตรีหลายคน
ขอไม่ลงรายละเอียด
รวมไปถึงนายกรัฐมนตรีเองด้วย
เราได้ส่งเอกสารให้กับสื่อมวลชนทุกท่าน
ทางคุณเท้งณัฐพงษ์เนี่ยบอกว่าผมมีหลักฐานที่ชี้ชัด
ประกอบไปด้วย 2ประเด็นหลักด้วยกันครับ ประเด็นแรก
ให้เห็นถึงการขาดคุณสมบัติการเป็นนายกรัฐมนตรีส่วนจะหวังผลถึงขนาดยุบสภาเลยหรือเปล่าเนี่ย
นะครับก็คือในเรื่องของข้อกล่าวหานะครับ5 ปปช
สสเท้งบอกว่า
แล้วก็อดีตปปช
ในอดีตก็เคยเกิดมาแล้ว
ต่อกรณีที่
นะซึ่งผมเองเนี่ยไม่สามารถตอบแทนรัฐบาลได้ครับ
มีมตินะครับยุติ การ มองในเชิงการเมืองนะครับมุมหนึ่งก็เป็นสิ่งที่จะได้พิสูจน์นะครับว่าตัวนายกสามารถควบคุมเสียงพรรคร่วมรัฐบาลได้มากน้อยขนาดไหนการลงมติพุ่งเป้าไปที่ตัวนายกรัฐมนตรีแต่เพียงผู้เดียวแน่นอนที่สุดถ้าประเมินในทางการเมืองแปลว่าเกิดแรงกระเพื่อมในฝั่งพรรคร่วมรัฐบาลแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนคะแนนเสียงนะที่จะลงมติไว้วางใจต่อตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยขาดไปเพียง1คะแนนเสียงสำหรับผมก็คิดว่าเป็นเสียงสะท้อนที่สำคัญนะว่าตัวนายกเองไม่สามารถควบคุมเสียงรัฐบาลได้อย่างมีประสิทธิภาพ
คุณผู้ชมคะทางด้านคุณชัยมงคลชัยรบสสสกลนครรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐรวมถึงสสพรรคพลังประชารัฐก็แถลงนะคะว่าพรรคพลังประชารัฐยืนยันว่าในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้พรรคพลังประชารัฐพร้อมร่วมมือกับพรรคร่วมฝ่ายค้านทุกพรรคอย่างตรงไปตรงมาและจริงใจและได้รับการยืนยันจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคว่าจะเข้าร่วมประชุมเพื่อรับฟังการอภิปรายในครั้งนี้ด้วยแต่พลเอกประวิตรยังไม่ได้เป็นหนึ่งในผู้อภิปรายไม่ไว้วางใจแต่เป็นผู้ให้ข้อมูลกำหนดแนวทางทั้งหมดรวมถึงกำหนดประเด็นด้วย
ครับ
นะคะส่วนกระแสข่าวว่าทางพรรคเนี่ยถูกดูดไปเป็นฝ่ายรัฐบาลยืนยันว่าพรรคยังมีความเหนียวแน่นมีจุดยืนก้าวเดินไปด้วยกัน
ขณะที่ทางอาจารย์วันนอร์นะครับนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรบอกว่าคือไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับที่ฝ่ายค้านจะเหมือนกับถล่มนายกรัฐมนตรีคนเดียว
ไม่แปลกใช่ไหม
ไม่แปลกไม่แปลก
ค่ะ
ตามประวัติศาสตร์ก็มีบ่อยที่ฝ่ายค้านเนี่ยอภิปรายรัฐมนตรีคนเดียวโดยวันที่มีการตกลงกันแล้วเนี่ยที่คุณปุ้มบอกไปนะซักฟอกรัฐบาลเนี่ย24 มีนาคม
คุยกัน ทั้ง สามฝ่าย คือ รัฐบาล แล้วก็
ค่ะ
ส่วนจะใช้ระยะเวลานานแค่ไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับญัตติ
ฝ่ายค้าน ฝ่ายสส
แล้วก็ตกลงร่วมกันก็คงไม่มีปัญหาอะไรหรอกเรื่องนี้ตกลงกันได้คุยกันได้
ซึ่งลงมติก็จะมอง ถ้าจะเป็นประธาน
ส่วนการอภิปรายนายกรัฐมนตรีคนเดียวจะใช้เวลาถึง5วันเลยอ่ะ
ด้วย
จะสมเหตุสมผลหรือไม่นั้นเนี่ย
จากที่วันที่ตกลงแล้วก็เป็นวันที่ 24 ส่วนว่าจะใช้เวลาสักเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับ
ทางประธานวันนอร์บอกผมตอบไม่ได้อยู่ที่วิป3 ฝ่ายต้องคุยกันครับทีนี้พอถามถึงกระแสข่าวว่านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
ร่วมกันผมไม่มีปัญหาอะไรครับเพราะว่า
จะเข้ามาตั้งวอลลุ่มเพื่อแถลงตอบโต้ถ้าเกิดถูกพาดพิงอ่ะก็ต้องตอบโต้เนี่ยนะครับทางอาจารย์วันนอร์บอกว่าการตั้งวอลลุ่มเป็นเรื่องของแต่ละพรรคอยู่แล้วก็ต้องว่ากันตามกฎหมายแล้วก็ข้อบังคับสิ่งสำคัญก็คือถ้าเกิดไปพาดพิงถึงบุคคลภายนอกเนี่ยถ้าเขาเสียหายนะเขาก็สามารถดำเนินคดีได้
ไม่ได้หมายความว่า ใช้เวลา ขึ้น
ค่ะ
ครับ
นะทางด้านอาจารย์วันนอร์บอกแบบนั้นแล้ววันนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านนายกแพทองธารค่ะเข้าอาคารรัฐสภาเป็นครั้งแรกนะหลังจากที่เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพื่อตอบกระทู้ถามสดค่ะนายกบอกว่าจริงๆแล้วตั้งแต่ช่วงปีใหม่เนี่ยวางแผนไว้ว่าจะเข้าสภาเลือกวันไว้แล้วว่าจะเข้าวันไหนซึ่งก็จะต้องดูเรื่องของภารกิจด้วยก็จะหาวันเข้าให้ได้ถือเป็นเหมือนกับถือเป็นฤกษ์งามยามดีส่วนกรณีที่ประเด็นบอกว่าท่านนายกรื้อหรือยังเนี่ยมีการยื่นญัตติแล้วนะเนี่ยจะอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกคนเดียวเลยก็บอกว่ารู้แล้วและนั่นเนี่ยเป็นสิทธิ์ของฝ่ายค้านอยู่แล้วและก็พูดคุยกันอยู่แล้วนะคะว่าอาจจะเป็นแบบนี้ก็มั่นใจค่ะว่าตอบได้ทุกข้อ
ภาย ในห้องประชุมก็เป็น
ถ้าอันไหนเกี่ยวกับกระทรวงไหนก็คงต้องให้รัฐมนตรีกระทรวงนั้นเนี่ยช่วยกันตอบ เชื่อว่าพรรคร่วมรัฐบาลไม่ปล่อยลอยแพ้หรอก ส่งข้อความไปขอความช่วยเหลือจากทุกคนแล้วว่าเป็นมือใหม่นะ ยังไม่เคยโดนอภิปราย ทุกคนก็พร้อมสนับสนุนนะคะ ส่วนข้อกล่าวหาว่าจะพุ่งเป้าไปที่คุณพ่อนายทักษิณเนี่ยนายกบอกว่าตรงนี้ไม่ได้กังวลอะไร เพราะไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย มั่นใจค่ะ ตอบได้ทุกข้อกล่าวหา ก็นายกบอกด้วยนะคะว่าจะต้องมีการตั้งองครักษ์ขึ้นมาช่วยแน่นอน เพราะพูดคนเดียวเนี่ยอาจจะคอแห้งนิดนึง แต่องครักษ์เนี่ยคงไม่ใช่คุณพ่อนะฟังหน่อยค่ะ
จะต้องมีการตั้งองครักษ์ขึ้นมาช่วย
มีค่ะตั้งแน่ค่ะ ทุกคนต้องช่วยกัน คนเดียวอาจจะ คอแห้งนิดนึงนะคะคำถามเยอะ
ท่านทักษิณจะเป็นหัวหน้าองครักษ์ไหมคะท่านนายก
โอ้ยไม่แล้วค่ะเขา <laughs> ท่านทักษิณถ้าจะเป็นองครักษ์นี่คงไม่ใช่เรื่องมาตอบคำถามเลยในสภาแล้วค่ะท่านจะตอบคำถามเมื่อเราถามเมื่อเราอยากทราบว่าถ้าเป็นพ่อทำยังไงเดินยังไงดีขอคำปรึกษาอันนั้นให้อยู่แล้ว 100%
ทันทีที่ฝ่ายค้านยื่นญัตติเมื่อเช้านี้คุณพ่อได้ให้กำลังใจอะไรไหม
คือประเด็นคือว่า ท่านโทรมาตั้งแต่เช้าแต่ยังไม่ได้รับโทรกลับไปก็ยังไม่ได้รับ ไม่ <laughs> รู้ว่าตอบยังไงวันนี้ยังไม่ได้คุยกันเลย
ต้องมีขอคำแนะนำไหมคะด้วยอะค่ะ
ขอคำแนะนำเดี๋ยวรอดูนะคะก็จะขอเป็นธรรมดาแต่ขอกำลังใจขอแน่นอน
สำหรับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้เนี่ยนะครับที่มีการตั้งกระทู้ถามสด และนี่เป็นครั้งแรกของนายกรัฐมนตรีที่จะมาตอบด้วยตัวเองเลยนะหลังจากที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ประมาณสัก6
ค่ะ
เดือนด้วยกันนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ได้เห็นบทบาทของนายกรัฐมนตรีเนี่ยมาตอบกระทู้ถามสดด้วยตัวเองโดยกระทู้แรกที่มีการตั้งขึ้นมาเนี่ยก็คือทางคุณอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์สสจังหวัดราชบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติตั้งกระทู้ถามสดนายกรัฐมนตรีครับเกี่ยวกับปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็ตอบว่าได้สั่งการทันท่วงทีเหมือนกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับก็ได้มีการพูดคุยกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อขอความร่วมมือปัจจุบันระงับบัญชีม้าไปแล้วเนี่ย เกือบ2 ล้านบัญชีด้วยกันแล้วก็กว่า 140,000 รายชื่อมีมาตรการให้ธนาคารเนี่ยยกระดับตรวจสอบการเปิดบัญชีใหม่คือเดี๋ยวนี้จะเปิดบัญชีอะไรมันต้องยากหน่อยอ่ะคนมองบัญชีม้ามันเปิดง่ายจังเลยอ่ะธนาคารเองก็ต้องมีส่วนที่จะต้องยกระดับตรงนี้ด้วยเหมือนกันแล้วก็สั่งการให้กวาดล้างซิมม้าที่อยู่ในระบบด้วยเดี๋ยววันพรุ่งนี้ครับนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปจังหวัดสระแก้วครับเพื่อไปติดตามว่าสิ่งที่สั่งการไปวันก่อนเนี่ยมีความคืบหน้าไปถึงไหนยังไงแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็เชื่อมั่นว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะต้องหมดไปนะแล้วก็คนที่จะต้องเดือดร้อนตกเป็นเหยื่อก็ต้องลดน้อยลงไปด้วยนะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีบอกว่าเป็นนายกของคนไทยเรื่องคอลเซ็นเตอร์เรื่องยาเสพติดขอทุกคนมั่นใจว่ารัฐบาลเราไม่จบไม่เลิกแน่นอน
ค่ะ อืม อ้าวก็รอติดตามกันนะคุณผู้ชม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ